Wild Mushroom Restaurant
มันต้องเผ็ดบอกว่าไม่ใช่ต้องเผ็ดไหม
แล้วน่ากินอยู่นะ
ชอบมันต้องเผ็ดพี่จะชอบไหมอ่ะ
ใครชอบเผ็ด
แต่ว่ามันเป็นรูจิต้องเผ็ด
อ๋อ ชอบเผ็ด
แต่ว่ามันเป็นรูจิ
ถ่ายรูปเหรอ
คนเรากำลังเข้ามากินเห็ด
ไป
เขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่
หม้อไฟ
เขาเรียกว่าหม้อไฟเห็ด
หม้อไฟเห็ด
ใช่ที่นี่คือเขาจะมีเมนูให้เลือกนะคะ ก็คือถ้าคุณจะกินเนื้อคุณก็สั่ง มันก็จะคิดราคาตามนั้น
อืม
เนื้อก็มีเห็ดให้สั่ง
ไม่มันเป็นบุฟเฟ่ต์หรือเปล่า หรือไม่ใช่บุฟเฟ่ต์
ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์มันเหมือน à la carte อะ
เหรอ อ๋อ เห็ดไม่ได้มาเป็นหม้อไฟอย่างเดียวใช่ไหมมาทำเป็น
ไม่ไม่แล้วยังมีผักอย่างอื่นไม่ได้แบบเขาจะมีน้ำแกงแยกแล้วเสร็จปุ๊บคุณก็ค่อยสั่งเห็ดชนิดต่างๆเนี่ยก็คือเขาก็จะคิดตามตามจานไงบอกแล้ว
อ๋อ อ๋อ มีเนื้อนี่
ว่าไม่ธรรมดา
อ่าโอ้ร้านสวยด้วย
อาคารนี้อาคารนี้เขาบอกว่า
ร้อยสี่สิบ
มาแล้ว 140 ปี
อืม
อันนั้นใช้มือท
อืม
你们你们可以
一点吧，
你们可以把它拼。
ไม่ใช่ไม่ใช่ร้อยหกสิบแปดคือจานเดียว
平平常你是这样这样过来吗？
对对对，他你们点的那个招牌就是这个
哦
ลิลลี่ระวังชามนะ
招牌这个
这一盘多少钱？
三百多那个。
啊，三百多พันห้าอืม
หมดนี่หรือเปล่า
那หมดเนี่ยสาม
เดี๋ยวเอาเอาไม้กลับบ้าน
然后然后
那个菜单，这个是你点的菜单，我有拿过来给你对照一下。就是锅底，就是清汤清汤最大的那个超大锅
ถ่ายถ่ายไอ้เขาจะถ่ายแล้ว
然后这个
ผู้หญิงบังอ่ะ等一下
这一个造型就是这个三路十八弯，就是全菌宴，每样菌都上一些。好，然后这一份呢是那个羊肚菌。
好，
好，然后这个见手青就是这个。在云南有个说法，就是传说中如果说没有煮熟，吃了中毒会产生幻觉见小人，所以我们会给你们计时。好，然后这个呢是青头菌，这个竹荪呢是里面有点，是我们配送到上面的。啊，这个因为很好吃。
这个叫什么呢？
羊肚啊，竹，这个是这个是竹荪，竹荪，对对，也是也是。然后我接下来。
ไปเลยนะ
อืม
อันนี้คือเห็ด morel
แล้วเสร็จพันห้าร้อย
โอ้นี่นี่นี่ตัวตัวแพงสุดเนี่ย
ใช่ตัวนี้คือ 168หยวน
จานนี้ร้อยหกสิบแปดหยวนค่ะ
เท่าไหร่นะ
จานนี้จานเดียว
เกือบ 6 700 จานเนี้ยจานเดียว
ส่วนอันนี้สามร้อยหกสิบแปดค่ะเห็ดสิบแปด
morel ตัวนี้เขาเขาบอกว่ามันราคาแพงแล้วก็หายาก ตอนแรกมันมาจากรัฐอเมริกาวิสคอนซิน
啊，这个不放，因为
ไม่ได้เดี๋ยวเสียรสชาติ
炖久了
เออเดี๋ยวเสียรสชาติ
ไม่รู้เรื่องเลยนะ
ใส่ผักเข้าไปแล้วจะไม่อร่อย
เดี๋ยวมันจะเสียรส
อย่าเอาไปเดี๋ยวเรากินต่อได้
เออ
ไอ้ผักรองจานนี่คือห้ามกินใช่ไหม
ไม่ได้เลย
เขาจะไปใช้ต่อ
竹荪这个是
อันนี้จูซูนเป็นหน่อไม้
นี่เยื่อไผ่ป่ะ
เยื่อไผ่หน่อไม้
เยื่อไผ่เยื่อไผ่
อันนี้เขาแถม
อันนี้อะไรนี่ชื่ออะไร
这个是见手青，
เจียนโซชินก็คือเป็นเห็ดชนิดหนึ่งเขาบอกว่าเห็ดอันเนี้ย
这个非常受中国人喜欢，就是它有毒
คนจีนชอบ
但是煮熟了又
เขาบอกว่าตอนนี้ถ้ากินสดๆ
超好吃
มันจะมีเพชรพิษ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าต้มสุกแล้วไม่เป็นไร
โอเค
要煮二十分钟吗
对，二十分钟我们会有计时器。
啊
แน่นะ
เดี๋ยวก็รู้
แน่นะ
ดูนี่นะกระบี่กระบี่ยุทธจักรมันมีตัวหนึ่งอะ
吃它的鲜味。
ที่มันใช้ชอบใช้พิษอะก็อยู่เมืองเนี้ย
这个是青头菌，
แน่นะ
青头菌
อันนี้คือ青头菌
对
那那这些如果煮熟了，这个菌都可以吃吗
对，全部整锅都可以吃的。
อ๋อมีหน้า
อันนี้มันต้มสุกหมดแล้วสามารถกินได้
มีเข็มเงินไหมมาลอง
เดี๋ยว หมายความว่าเห็ดพวกนี้คือต้มสุกหมดแล้ว
ต้มยังตอนนี้ยังไม่สุก
เราต้องรอตุ๋นอีกใช่ไหมต้องรอตุ๋นอีก 20 นาที อ๋อ
好，接下来我把这边都给你一一介绍，待会儿直接扒到锅里哈。
อ่าอันนี้จะแนะนำทีละอย่าง
แนะนำทีละอย่างก่อน
对，
อันนี้คือดอกไม้ปลอม
จริง
กินไม่ได้
ไม่ใช่ดอกไม้ปลอมดอกไม้กล้วยไม้
เดี๋ยวเอาไปใส่ขนมแทน
จากประเทศไทย
这个那在法餐里面会比较多一点，黑松露
ทรัฟเฟิล
啊，
อันนี้คือ
黑松露，这个是羊肚菌，
ขอดม
เฮ้ย
ขอดมหน่อย
你可以看一看，对，黑黑松露它有股特别的香味，待会儿在锅底。
น้ำมันออกคุณแม่
นี่เป็นทรัฟเฟิลค่ะ
แบบช็อก
然后这个是珊瑚菌，
อันนี้คือ珊瑚
ก็ไอไอ
珊瑚菌那边还有
แพงสุดนั่นแหละแพงสุด
对
อันนี้
这个是这个叫冷菌，
อันนี้ตามราคาเลยใช่ไหม
对对对，这个是蛋黄菌
เออเหมือนจะตามราคานะ
蛋黄菌
对，这个是黑牛肝菌，
黑黑牛
黑牛肝，这个呢是奶浆菌，
嗯
这个是鸡枞长在白蚁窝上的菌，白蚁、白蚂蚁、白蚁窝，它是由白蚁，就是蚂蚁，知不知道？
ไอ้ชื่อ
哎，一个很小很小的蚂蚁，然后它长在那个窝，白蚁窝，
ปัวปัวไปคือปัวนะ
对，白蚁窝培植的菌群，这个是啊，
โคนเลย
这个是松茸，
ปัวนะปัว
松茸菌，对，呃，日日日料里面呢，就是切片，然后把它拿来做生吃。野生菌呢，这个和这个都是新鲜的时候可以生吃，做刺身的。
กินสดได้
对，这个就是见手青和那个一样。然后这个是青头菌
อันนี้น่าจะ
这个是红乳菌，
origin อันนั้น
红乳，这个是鸡油菌，对视力特别好的一个菌。
อ๋ออันนี้กินแล้วดีต่อสายตาอ่ะ
对，这个是竹荪，这个华子菌吃起来菌的香味特别浓厚。
อ๋อ
这个是雪灵菌，这个呢是美味牛肝，这个叫老人头，也叫仙人头菌，百度一下减肥补肾。
อ๋อจะสำหรับลดลดความอ้วน
好了所有的菌都给你们介绍完了，接下来给你们一起煮啊。
เขาจะใส่มันทั้งหมดลงไปในหม้อ แล้ว
โอ้
นี่คือวิธีการ
ตุ๋นพร้อมกัน
ใส่เลยเขี่ยเขี่ยทุกสิ่งอย่าง
对，
ป้าบเห็ดเยอะจริงๆอะ
โอ้ยเฮียตีน้ำลายไหลแล้ว
เยอะจริงๆอ่ะโอ้น้ำป่าเขาอุดมสมบูรณ์มากเลยอ่ะ
ป่าป่าของแปลกเยอะมาก
ใช่
นะ
แต่วันนี้เรากินแบบ frozen นะ ถ้ากินสดก็อาจจะอร่อยนะ
โอ้แต่ frozen ราคาอย่างอย่างนี้ของสดนี่
ก็น่าจะราคาเดียวกัน
เราต้องเข้าป่าแล้วล่ะ
除了这些，你还有别的吗？
就全部都上了。
เออลิลลี่ลองถามว่าผักไอเห็ดทั้งหมดเนี่ย ซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตได้ไหมหรือว่าเฉพมันมีเฉพาะ
น่ามีนะซุปเปอร์มาร์เก็ตน่ามี
อืม
แต่ว่าเราเราก็จะซื้อในป่าไปเลย
这些这些鲜菇我们可以在外面买吗？就是在那个
现在买不到，
现在
因为
ไม่ได้แล้ว
它纯野生的。但是六月到十月你来，我们菜市场是有卖的。
อ๋อ ต้องเดือนหกเดือนเจ็ดอ่ะ มันเป็นเดือนที่มันออกถึงจะหาซื้อได้
หกถึงสิบ
เออหกถึงสิบพูดผิดทุกทีไป二十分钟的
计时二十分钟。
โอเค那你要
ยี่สิบนาทีนะคะ
那然后如果
ตุ๋นยี่สิบนาที
熟了要先喝汤
对，先喝汤再吃菌。你们先把这一锅吃了，再算其他的菜。
啊，OK。
好吧
然后如果喝完汤了，可以再加汤吗？
可以的，可以的。
เขาบอกว่า 20 นาทีปิดเสร็จปุ๊บ
那我给你，你看一下这里。
20 นาทีแล้วจะเปิด
野生菌的话
ขึ้นมาให้กินน้ำซุปก่อน
有两个特色，这里啊，一个是长出来十二个小时之内会长一些菌虫，如果吃到不要怕，正常现象可以食用的。第二个呢，就是它微毒，一定要足够时间。那我们等闹钟响了过后，才会给你们上其他的餐具，筷子啊、勺子啊。啊、
OK。
OK，好，现在接下来就耐心的等待一下哈。
对，难怪我看到为什么没有筷子和那个饺子。
怕你们偷吃，
响了才会有工作人员给你们上。
เขาบอกว่า 20 นาที
怕你们偷吃动不掉
ดังนั้น ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าเขาเลยไม่แจกช้อนให้เห็นป่ะ
อ๋อ
ถ้าเมื่อไหร่ 20
ถ้าเขาว่าเรากินไม่ไหว
那你没有盖子盖起来
12 นาที 12 นาทีมันจะมีบางอย่าง มีมีเหมือน
มีการเปลี่ยนแปลง
เออ
มีการ
บางอย่างเปิดขึ้นแล้วเขากลัวว่าจะไม่กล้ากิน
เปลี่ยนแปลง
แต่ข้อจริง 20
เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนแมลงเหมือนหนอนที่มันอยู่ในตัว
นาทีค่อยกินจะดีกว่า มันจะ
ตัวเห็ด
โผล่ขึ้นมา
อ๋อ
บอกไม่เป็นไรนั้นธรรมชาติมันอยู่ก็กินได้
อ๋อ โปรตีนพิเศษแล้ว
เพราะคนที่นี่กินหนอนนะเขากินดักแด้กินหนอนนะเนี่ยมันมีนี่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 จานนี้จานนี้แต่เราไม่ได้สั่งนี่
อ๋อ
เอ้ตระกูลหนอนดักแด้เลยฝาไม่ต้องปิดนี่ไงตระกูลหนอนตระกูลดักแด้เนี่ยเฟยต้องกินอันนี้เฟยต้องกินนะแนะนำเฟย
โอ้ นี่ต้องมีความอดทนมากเลยนะเนี่ย ต้องรอก่อนนะเนี่ย
ไม่แต่ว่า 20นาทีเดี๋ยวจะมีหนอนโผล่ออกมา
ไม่ใช่ถ้ามีถ้าเขาถ้า
สิบสอง
เจอ
ส่วนใหญ่ประมาณ 12
ถ้ามีถ้าเจอ
แต่ 20 นาทีคือสมบูรณ์แบบ
เป็นของป่าไง
การกินอันนี้
เขาไม่รู้จักคนไทยแล้ว เมื่อไหร่จะมีหนอน
น้อยหน่อยเธอ
เป็นวิชาใหม่
ช้อนไม่เป็นปัญหา
ไม่ไงใจฟังว่าบางอันเนี่ยมีพิษเนี่ยต้องรอสุกที่เออเฮ้ยอันนี้
เนี่ยชิงอะไรเนี่ย
อ้าวบอกนาที
ครับก็คือ bye bye ลูกอืมแต่เด็กเขาก็ดูกันเอง
ยังไม่ไปตัด
แล้วเจียนพี่เอไม่ตัดเลย
ไม่รีบครับยังอีกนาน